หากไม่ทำเขาคงโดนจับแต่งงานภายในปีนี้เป็นแน่ จึงได้จ้างเด็กหนุ่มมาเล่นละครเป็นคู่รักกำมะลอ แต่ทว่ายิ่งได้ใกล้ชิดกลับมีอาการคล้ายโรคหัวใจอ่อนๆ เอ๊ะ หรือว่าผมจะเป็น และนี่คือนิยายรักออนไลน์เรื่อง My beloved fiancé หรือรักวุ่นวุ่นคู่หมั้นกำมะลอ ตอนที่ ยี่สิบเก้า ยิ่งได้ฟังข้อสัญญาก็ทำให้ขนลุกชันราวกับเจอผี สัญญาข้อแรกๆไม่เท่าไหร่หรอก แต่ข้อหลังๆ เอ๊ะ ชักทะแหม่ง ถึงขั้นต้องเปลืองเนื้อเปลืองตัว กอดจูบกันจริงๆเลยเหรอเนี่ย ดวงตากลมโตเบิกกว้างราวกับไข่ห่าน ทำให้ใบหน้าเฉยเมยของชายหนุ่มตรงหน้า กระตุกมุมยิ้มที่ปากจนยากจะสังเกตได้ ยามพูดว่า ถ้าจูบจริง นายจะเอาเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ก็ขอฝากเพื่อนๆ ติดตามเราผ่านทาง YouTube Channel ของ Sloth Gangster รวมถึงกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลใหม่ๆที่เราอัปเดตอยู่ทุกๆสัปดาห์เลย รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ ยี่สิบเก้า ฉันวิ่งไปอย่างกระหืดกระหอบ เห็นเพื่อนรักกำลังยืนรออยู่ที่หน้าร้านแห่งหนึ่งในห้างชื่อดัง มาแล้วมาแล้วขอโทษมาช้าไปหน่อย เพิ่งแวะไปหาแม่ที่โรงพยาบาลน่ะ ชุติมายิ้มส่ายหน้า ไม่เป็นไร ให้อภัยได้ ว่าแต่งานที่ทำอยู่เป็นยังไงบ้าง ฉันเห็นแกดูเครียดๆไปหลายวันนะ สรุปเคลียร์ปัญหาได้แล้วใช่ไหม เธอมองเพื่อนรักอย่างเป็นห่วง แก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้ว ชุติมาพยักหน้ารับ อืม ดี ซันนี่ ถ้าแกมีปัญหาอะไรอ่ะ แกก็รีบบอกฉันนะ อย่าเก็บไว้คนเดียว ยังไงสองหัวก็ดีกว่าหัวเดียว คราวก่อนฉันเกิดปัญหา แกก็ยังเข้ามาช่วยฉัน ทำให้ฉันไม่คิดสั้น ทำอะไรบ้าๆลงไป ยังไงก็ขอบใจนะ ขอโทษนะกุ้ง ฉันก็อยากเล่าให้แกฟัง แต่ว่ามันเป็นสัญญา เอาเถอะ ฉันเข้าใจ ยังไงก็ตาม ก็อย่าลืมละกันว่ามีฉันอยู่ ฉันมองเพื่อนรักอย่างซาบซึ้ง ก่อนที่จะนึกถึงเรื่องอะไรขึ้นมาได้ เออ จริงด้วย ฉันลืมเล่าให้กุ้งฟังนะ ว่าเมื่อหลายวันก่อนฉันเจอพี่เอกโดยบังเอิญ แล้วเป็นยังไงได้คุยกันหรือเปล่า ชุติมาเอ่ยถาม ฉันส่ายหน้าพังยิ้มอย่างเศร้าๆ เขาจำฉันไม่ได้หรอก แล้วก็ดูรีบๆด้วย ฮึม ซันนี่บอกมานะ แกยังชอบเขาอยู่ใช่ไหม บ้าเหรอไม่มีทาง พี่เอกเป็นเหมือนพี่ชายเท่านั้น อ๋อเหรอ ชุติมา แกล้งยียวนใส่ ใช่แล้ว ไม่มีทางเป็นอื่นหรอก แล้วฉันก็คงไม่ได้เจอเขาอีก เอานะเอานะ เดี๋ยวก็คงได้รู้กัน ตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาไปเนาะ กุ้งตัดบท จากนั้นก็จูงมือฉันเดินไปตามร้านต่างๆ ไม่ทันสังเกตว่ามีชายหนุ่ม ผมสีน้ำตาลทองกำลังจ้องมองมาที่พวกเรา มองอะไรหรือคะคุณรัก เออ ผมแค่รู้สึกเหมือนเจอคนรู้จักนะครับ หรอคะ ซินดี้หิวแล้ว ไปหาอะไรทานกันได้ไหมคะ หญิงสาวยิ้มออดอ้อน พลางเอาศีรษะมาแนบที่ไหล่ของชายหนุ่มอย่างใกล้ชิด ผมขอเดินดูอะไรหน่อยละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยหาอะไรทานได้ไหม เออ ก็ได้ค่ะ หญิงสาวรู้สึกผิดหวัง เธอก็ต้องพยายามยิ้มกลบเกลื่อน เราก็เดินตามสุดที่รักที่พยายามเดินตาม เด็กหนุ่มและแฟนสาวอยู่ด้านหน้า เห็นทั้งคู่เดินตรงเข้าไปอยู่ในร้านสุกี้ เขาจึงหันมาบอกซินดี้ว่า ช่วงนี้ท้องผมไม่ค่อยดีเลยครับคุณซินดี้ เอ่อ ทานผักได้ไหม เราไปทานสุกี้กัน แน่นอนว่าหญิงสาวก็ต้องตอบว่าก็ได้ค่ะ ซินดี้ทานอะไรก็ได้แล้วแต่เจ้ามือเลย งั้นก็เต็มที่นะคะ ไม่ต้องเกรงใจ สุดที่รักก็เลยพาหญิงสาวตามเข้าไปอยู่ในร้าน เขาขอให้พนักงานจัดที่นั่งที่อยู่ห่างจาก คู่ของเด็กหนุ่ม ในจุดที่เขาสามารถมองเห็นอีกฝ่าย แต่อีกฝ่ายไม่สามารถมองเห็นเขาได้ ซันนี่ทานเลยนะ เดี๋ยว ฉันเลี้ยงเองเต็มที่ ชุติมาทำตัวเป็นแม่ยกจับคางเพื่อนรักเขย่าไปมาอย่างหมั่นเคี้ยว เด็กสาวในคราบเด็กหนุ่ม จึงรีบกุมมือเพื่อนยิ้มอย่างดีใจ จริงเหรอกุ้ง อย่ามาหลอกให้ดีใจเล่นนะ ฉันจะสั่งให้เต็มที่เลย นี่งกไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ เพื่อนฉันเนี่ย ชุติมายิ้มขำ จับศีรษะของเพื่อนมาโครงไปโครงมา ทำให้คนภายนอกมองว่าคนทั้งคู่เนี่ยช่างรักกันอย่างหวานแหววเหลือเกิน คุณรักมองใครล่ะคะ เออ ทานกันเถอะครับ ไม่มีอะไรหรอก คุณซินดี้ต้องทานเยอะๆนะคะ ผักดีต่อสุขภาพ ไม่ต้องกลัวอ้วน แต่ถึงคุณอ้วนผมก็ว่าคุณก็สวยเหมือนเดิม ห้าม คุณรัก พูดอะไรก็ไม่รู้ ขอบคุณค่ะ คุณก็ทานเยอะๆนะคะ เอาแต่ตักให้ฉัน ไหนบอกว่าหิวไง หญิงสาวก็ตักให้ชายหนุ่มด้วย ชายหนุ่มก็จับมือของเธอขึ้นมา พลางพูดว่าคุณซินดี้ช่างมีน้ำใจกับผมเสียเหลือเกิน สายตาที่เขาส่งมีความหมายจนหญิงสาวต้องหลบตาและค่อยๆดึงมือกลับอย่างขัดเขิน ไม่สนใจเรื่องที่ชายหนุ่มแอบมองไปที่โต๊ะอื่นอีก ตอนที่ชายหนุ่มสั่งให้เช็คบิลก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เด็กหนุ่มที่นั่งไม่ไกลเรียกสาวเสิร์ฟให้เข้ามาคิดเงินด้วย พวกเขาจ่ายเงินกันอย่างรวดเร็วแล้วก็เดินออกไป สุดที่รักรีบจ่ายเงินแล้วรีบเดินตามคนทั้งคู่ น่าเสียดายคาดกันจนได้ เกิดอะไรขึ้นคะ ซินดี้เดินตามแทบไม่ทันเลยคุณมองหาอะไรอยู่ ขอโทษนะคะคุณซินดี้อยากไปที่ไหนต่อหรือเปล่า ชายหนุ่มรีบขันกลับมา เอาใจคู่ควงทันที เออ งั้นขอแวะไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมคะ ได้ครับ เชิญเลยครับ ผมขอไปรอตรงนู้นละกันเนาะ ชายหนุ่มชี้ไปแถวแถวร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า เขาเดินทอดน่องสายตาแอบเห็นสาวน้อยหน้าแชล่มกำลังก้มลงมองตู้โชว์ซึ่งเต็มไปด้วยมือถือหลายรุ่น เขามองหาเด็กหนุ่มก็ไม่เห็นแม้แต่เงาจึงใช้โอกาสนี้ทำความรู้จักกับหญิงสาว สวัสดีครับ น้ำเสียงทุ้มนุ่มดังจากด้านหลัง ชุติมารีบหันกลับไปมอง เธอก็พบชายหนุ่มร่างสูง ผมสีน้ำตาลทอง สวมแว่นตาดำบังครึ่งหน้า ทว่าก็มั่นใจว่าเขาน่าจะเป็นชายหนุ่มหน้าตาดี ริมฝีปากกำลังแย้มยิ้มสวย เห็นฟันเรียงขาวเป็นระเบียบ หญิงสาวขมวดคิ้ว เธอไม่รู้จักเขาแต่บุคลิกโดดเด่นแบบนี้ไม่มีทางที่จะจำไม่ได้ จึงลังเลทำตัวไม่ถูก คุณมาเดินเล่นคนเดียวเหรอครับ ชายหนุ่มยังคงถามต่อ แต่เธอก็ไม่ตอบกลับ เอ๊ะ พวกเราเคยรู้จักกันเหรอคะ ชายหนุ่มหัวเราะ ก่อนที่จะส่ายหน้าเป็นคำตอบ ทำให้เธอรู้สึกกลัวทันทีและตั้งท่าที่จะเดินหนีเสียดื้อๆ เดี๋ยวสิครับ จะไปไหนเหรอ ไม่พูดเปล่า เขาฉวยโอกาสคว้าแขนเธอไปด้วย ปล่อยนะ ไม่งั้นฉันจะร้องให้คนช่วย คำขู่ทำให้ชายหนุ่มต้องรีบปล่อยมือหญิงสาว เขาเห็นแววตาชิงชังจากเธอ เดี๋ยวสิครับ ผมไม่ได้คิดจะทำอะไรคุณ แค่อยากทำความรู้จักเฉยๆ แต่ฉันไม่อยากรู้จักคนอย่างคุณ น้ำเสียงของเธอค่อนข้างดัง ภายในร้านจึงหันมามองชายหนุ่มอย่างสนอกสนใจและเริ่มจำเขาได้ แล้วก็มองมาอย่างกระหายใคร่รู้ราวกับกำลังดูหนังละคร น้ำเน่าหลังข่าว สุดที่รักโคลงศีรษะไปมา เขาไม่คิดว่าแฟนสาวของเจ้าหนูนี่จะดุเหมือนแม่เสือแบบนี้ น่าแปลกเขานึกชื่นชมเธอที่ผ่านมามีแต่สาวๆอ่ะรีบยื่นเบอร์โทรให้เขาด้วยซ้ำ นี่เธอไม่เห็นความหล่อเหลาของเขาเหรอเนี่ย จึงได้ถอดแว่นตาออก ให้เห็นสายตาริบระยับเป็นประกายที่มักใช้กับสาวๆได้ผล ผมแค่อยากรู้จักคุณจริงๆ ชุติมามองชายหนุ่มแปลกหน้าอย่างตกตะลึง ใบหน้าของเขาเนี่ยหล่อเหลาราวกับเทพบุตร ถ้าเมื่อก่อนเธอคงนึกเทียบแบบเทพนิยายอย่างที่เพื่อนเคยเล่าให้ฟัง แต่เดี๋ยวนี้เธอขยาดพวกนี้ยิ่งนัก ดวงตาที่มองมาจึงเต็มไปด้วยความกลัวไม่พอใจและแปรเปลี่ยนเป็นความเกลียด เขาคงใช้หน้าตาแบบนี้หลอกล่อให้สาวๆ น้ำตานองหน้ามามากนักแล้วสินะ คิดเหรอว่าเธอจะยอมเป็นหนึ่งในนั้น ไม่มีทางซะหรอก ใบหน้าขาวแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม ไม่ใช่เพราะอายแต่โกรธจัด คิ้วขมวดมุ่น มองคนตรงหน้าราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ เอ๊ะ ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง ฉันจะพูดให้ชัดๆอีกครั้งว่า ฉันไม่อยากรู้จักคนอย่างคุณ คราวนี้ชัดหรือยัง ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกอยู่ไม่ติดเหมือนกันนี่เธอสติแตกไปแล้วหรือไงเนี่ย ที่ไม่สนใจคนอย่างเขามองอย่างกับเป็นกิ้งกือแมงสาบหน้าขยะแขยง ไม่อยากเชื่อผู้หญิงหน้าหมวยๆนี่ลดความมั่นใจของเขาไปเกือบหมดเลยสินะเนี่ยน่าจะจับไปเช็คสายตาซะตาถั่วหรือไงนะ ผมพูดกับคุณดีๆนะแต่ฉันไม่อยากดีด้วยมีปัญหาไหม เธอก็ยียวนเขากลับจนเขานึกอยากจะจับมาตีก้นเสียให้เข็ด เสียงหวานลอยเข้ามาพร้อมกับหญิงสาวเดินเข้ามาควงคู่คุณรักห้ามอยู่ที่นี่เองซินดี้เดินตามหาคุณตั้งนาน หญิงสาวสวย ควงคู่กับชายหนุ่มรูปหล่อแอบอิงกันทำให้ชุติมานึกถึงแผลเก่าที่ยังกัดหนองไม่ทันหาย ก็เห็นภาพตรงหน้าที่รู้ทำให้รู้สึกเจ็บปวดพยายามที่จะแข็งใจฝืนระงับอาการ นึกรังเกียจคนตั้งหน้า สุดที่รักทำตัวไม่ถูกรู้สึกกระอักกระอ่วนมองคู่ควงที่เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ เกิดอะไรคะคุณรักแล้วผู้หญิงคนนี้คือใครเอ่อคือชายหนุ่มก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันเขาไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ปกติสาวๆก็ยอมแม้ว่าเขาจะควงคู่ถึงสองสามคนทีเดียวพร้อมกันด้วยซ้ำแต่ว่าหญิงสาวคนตรงหน้าไม่ใช่หนึ่งในนั้นแน่ เขารู้สึกอึดอัดเพราะว่าเสียหน้าให้เธอนั่นแหละ ทำไมไม่ตอบไปละว่าคุณแวะมาทำความรู้จักกับฉันทั้งๆที่มีแฟนอยู่แล้วเป็นตัวเป็นตนแท้ๆแต่บ้าเอ้ยขึ้นเสียงอย่างหัวเสียก่อนที่จะเดินเข้าไปกระทืบเท้าคนเจ้าชู้อย่างรุนแรงเพื่อที่จะสั่งสอนและเดินหนีจากไปอย่างรวดเร็ว ใบหน้าหล่อเหลาเยเกทันทีเมื่อโดนจู่โจมไม่ทันตั้งตัว นึกอยากจะร้องโอดครวญมาดังๆเพื่อระบายความเจ็บปวดแต่ว่าสายตาหลายคู่กำลังมองมาหากร้องนี่คงเสียฟอร์มไปเยอะเลยให้ตายเหอะพวกนายมันจะมุงไปถึงไหนเนี่ย คุณรักเป็นไรมากไหมคะ หญิงสาวแสดงน้ำเสียงที่เป็นห่วงแต่ในใจก็นึกเคืองชายหนุ่มยิ่งนักกับความเจ้าชู้ของเขาโดนเล่นแบบนี้ก็สมควรแล้วนั่นคือสิ่งที่เธอแอบคิดในใจและแอบยิ้มในขณะที่สุดที่รักก็ได้แต่หมายมาดว่าจะเอาคืนสาวน้อยตัวแสบและเด็กหนุ่มที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรด้วย เขาก้มลงเก็บมือถือเห็นมันกลิ้งหล่นอยู่ที่พื้นสายที่ต่อเข้ามาก็หยุดสั่นไปแล้วยิ้มกว้างเมื่อเห็นหน้าจอปรากฏรูปเด็กหนุ่มและหญิงสาวที่กำลังมองตรงมาอย่างสดใส มือถือใครหรือคะ ซินดี้ชะโงกถามของคนรู้จักน่ะทำหล่นไว้ เพียงแค่นั้นเธอก็เดาได้คนรู้จักคงไม่ใช่ใครถ้าไม่ใช่หญิงสาวตัวเล็กๆคนนั้น รู้ทั้งรู้ว่าเธอไม่ควรก้าวก่ายเพราะว่าเขาไม่ชอบการผูกมัดเมื่อไหร่ก็ตามที่สาวๆเริ่มที่จะมายุ่งกับชีวิตเขามากเขาก็จะผละไปจากเธออย่างง่ายดาย นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าเขาคบกับซินดี้ได้ยาวนานที่สุดเพราะว่าเธอจับจุดนี้ได้จึงแสร้งทำเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราว ในขณะที่ชุติมาก็วิ่งออกจากร้านไปด้วยความโกรธทำไมหัวใจของเธอถึงได้อ่อนแออย่างนี้นะ นึกอิจฉาปลาทองที่มันลืมอะไรง่ายๆ จึงได้มีสีหน้ามีความสุขแต่ก็งุนงงอยู่ตลอดเวลา เธอเหม่อลอยจนกระทั่งสะดุ้งเมื่อมีมือเข้ามาจับไหล่ ยิ้มออกทันที กุ้ง แกไปไหนมา ฉันตามหาแกจนทั่วห้างเลยโทรไปก็ไม่รับสายเป็นห่วงแทบแย่อยู่แล้ว เอ้าแกโทรมาเหรอ ชุติมาก้มลงมองดูกระเป๋า เธอเห็นว่ามันเปิดค้างไว้แล้วก็ตรวจครบ ของทุกอย่างมีอยู่ยกเว้นมือถือเครื่องเดียวเท่านั้น บ้าชะมัดเลย คงหล่นหายไปตอนวิ่งเพราะตาบ้านั่นแท้ๆ ใครกันเกิดอะไรขึ้น ฉันเลิกคิ้วมองเพื่อน ไม่มีอะไรล่ะช่างเถอะ มือถือก็เก่าแล้ว ฉันไปซื้อเครื่องใหม่ก็ได้ งั้นแกจะไปซื้อมือถือเลยไหม เดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อน ไปซื้อที่ร้านนั้นเอาไหม ชุติมาทำหน้าราวกับกินของขม เมื่อเพื่อนรักชี้ไปที่ร้านมือถือที่เธอเพิ่งไปก่อเรื่องมา รีบส่ายหน้าทันที กลัวเจอคู่กรณีอีก ไม่เอาอ่ะ ไปซื้อที่อื่นดีกว่า วันนี้ฉันไม่ได้เอาเงินมาเยอะด้วย ซื้อวันหลังละกัน โอเคโอเค เดี๋ยวไปไหนต่อ ไปดูหนังไหม เห็นแกบอกว่าอยากดูนี่ แพรวฟ้าก็ยิ้มกว้างเอาใจเพื่อนทันที ส่วนกุ้งก็บอกว่าไม่เอาแล้ว วันนี้อยากกลับบ้าน เออโอโอเคโอเค กลับก็กลับดีเหมือนกัน วันนี้ก็ค่อนข้างง่วงแล้วล่ะ เมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลย อ้าวซันนี่แล้วทำไมไม่บอก จะได้เลื่อนนัด เพื่อนตัวเล็กทำหน้ายุ่งใส่กระโดดคอเพื่อนรักอย่างหมั่นเคี้ยว กุ้ง จะให้ฉันบอกปัดได้ยังไง พวกเราว่างไม่ค่อยตรงกัน นานๆทีได้เจอกันแบบนี้ก็ดีจะแย่อยู่แล้ว อืม ก็จริงนะ แต่ฉันก็อยากให้แกพักผ่อน บอกฉันให้ไปหาแกที่บ้านก็ได้ ไม่มีปัญหาหรอก โอเค โอเค คราวหน้านะ ว่าแต่ร้านขนมของแกเปิดไปถึงไหนแล้ว ได้สถานที่แล้วหรือยัง แพรวฟ้าก็หันมามองเพื่อนรัก เห็นรอยยิ้มสดใส ได้แล้ว ค่าเช่าแพงหน่อย แต่ทำเลดีใกล้โรงเรียนเลยล่ะ ถึงสามโรงเรียน อยู่ในย่านชุมชนอีกต่างหาก ตอนนี้ก็ให้ช่างมาต่อเติมตกแต่ง ราคาไม่ได้แพงมาก ฝีมือดีทีเดียว มีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกนะกุ้ง แน่นอนซันนี่แกต้องเป็นลูกค้าประจำของร้านฉัน อะไรกัน ต้องจ่ายเงินด้วยเหรอ ทานฟรีไม่ได้เหรอ ฉันแกล้งเบ้ปากใส่ทันที ยายงก ถ้าไม่อยากจ่ายเงินก็ใช้แรงงานเข้าแลก เสิร์ฟขนมล้างจานถูพื้นเลือกเอา ชุติมายิ้มขำนึกถึงภาพเพื่อนรัก ใบหน้าหล่อเหลาเรียกลูกค้าออกมาได้ น่าจะเยอะทีเดียว ฉันแกล้งโอดครวญไปงั้นแหละ ยังไงก็ต้องไปช่วยเพื่อนรักอยู่แล้ว แต่ก็แซงพูดว่าใจร้ายกุ้งใจร้าย เอ๊ะ ฉันบอกแล้วไงว่าของฟรีไม่มีในโลก ถ้าจะต้องมาช่วยที่ร้าน ของกินที่เหลือจะยกให้หมดเลย แกพูดจริงๆนะ ตกลงชโยมีของกินแล้ว ฉันทำท่าดีใจออกนอกหน้า ส่วนชุติมายิ้มอย่างรู้ทัน แต่มีข้อแม้ว่าแกต้องตั้งใจขายของให้ลูกค้าด้วยไม่ใช่จะกักตุนสินค้าเอาเองนะ ว้ารู้ทัน ฉันแกล้งแซวเพื่อน พวกเราก็หัวเราะกันอย่างมีความสุขไม่สนใจสายตาคนรอบข้าง ไม่ทันได้เห็นชายหนุ่มร่างสูงที่ยืนคอย มองคนทั้งคู่อย่างครุ่นคิด ซินดี้แอบบ่นเบาๆว่าขาเจ็บอยู่แล้วแท้ๆยังรีบลุกขึ้นมาอีก เธอไม่เข้าใจความคิดของเขาเลย รู้สึกไม่พอใจที่เขาแสดงความสนใจคนอื่นอย่างออกนอกหน้า แต่ว่าเธอไม่ใช่แฟนเขาจะมาเจ้ากี้เจ้าการแบบนี้ก็ใช่เรื่อง เป็นเพียงคู่ควงวันๆเท่านั้นแหละชายหนุ่มยิ้มหวานประจบ ทว่าในใจนึกถึงใบหน้าเคร่งเครียดของหญิงสาวอีกคนหนึ่ง เขารู้สึกแปลกใจที่ว่าหญิงสาวไม่แสดงทีท่าสนใจแถมยังทำท่ารังเกียจเขาอีก ก้มลงมองมือถือในมือพลางคิดในใจว่า เอ๊ะพรุ่งนี้จะเอามือถือเครื่องนี้คืนเจ้าซันดีไหมเนี่ย เจ้านั่นคงตกใจน่าดู <laughs> เอาไงดีนะ คืนดีไม่คืนดี ฮ่าฮ่าตัดสินใจแล้วไม่คืนดีกว่า คืนง่ายๆก็ไม่สนุกนะสิ เขาจึงเก็บมือถือของหญิงสาวใส่กระเป๋าพลางยิ้มพรายอย่างนึกสนุก แล้วก็เดินเข้าไปโอบไหล่คู่ควงเพื่อพาไปซื้อของไถ่โทษ ที่ปล่อยให้เธอยืนรอ จบอีกตอนแล้วนะครับ ตอนนี้สุดที่รักก็ดันมาเจอคู่ควงของน้องซันนี่เพื่อนรักนั่นเอง แล้วสุดที่รักจะกลั่นแกล้งกันยังไงต่อเพื่อนๆก็มาติดตามกันคราวหน้านะครับ แล้วเจอกัน เพื่อนๆ สามารถสนับสนุน Sloth Gangster ได้หลายช่องทาง ตั้งแต่กด subscribe ช่อง YouTube ของน้อง ส่งต่อคลิปน้องให้กับเพื่อนของเพื่อน รับชมโฆษณาและร่วมกิจกรรมของน้องๆในอนาคต โดเนทให้กับน้องๆ ตามรายละเอียดใต้คลิปครับ และเฉพาะแฟนพันธุ์แท้ของน้อง Sloth Gangster เท่านั้น ที่จะเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่น้องสล็อตเตรียมที่จะมอบให้กับเพื่อนๆนะครับ เพียงแค่เพื่อนให้ใจน้อง และโดเนทให้น้อง เพื่อให้พวกเราสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่องครับ แล้วมาร่วมกันเป็นสาวกของ Sloth Gangster จอมป่วนที่นำโดย Fast Cautious และ Dudu ที่จะมีมุกฮาปั่นป่วนชวนขยี้หัวใจ คลิกเลยโลโก้นี้